สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่าน ลุงหนวดพาเลาะพากินพาเที่ยวพาชมธรรมชาติครับผม วันนี้พามาชม สวนดอกไม้เนาะเปลี่ยนบรรยากาศหลังจากดูนกจนเบื่อกันแล้ว มาดูมาชม ดอกไม้กันว่ามีลุงมีอะไรบ้างตามสวนหลังบ้านเนาะตอนนี้กำลังถ่ายทำให้ดูอยู่ตอนนี้คือ บัวดินของเมืองนอกนะครับบัวดินคือหรือคนที่นี่เขาเรียกกันว่า crocuses ครับดอก crocuses เป็นคล้ายๆบัวดินที่เมืองไทยนะแต่เขาจะออกดอกเรียกงามและสวยกว่าใบก็ไม่ค่อยจะมี เนี่ย ช่วงเช้าๆนะอากาศเย็นๆหนาวๆอย่างนี้นะตอนนี้ประมาณ4 องศาตอนนี้เขาชอบอากาศเย็นหนาวมากเลย ถ้าแดดออกเขาจะบานออกมา ถ้าช่วง เช้าๆอย่างเงี้ยบานดอกเขาจะหุบขึ้นนะครับหุบขึ้น นี่จะทนอยู่ได้นานประมาณอาทิตย์ครับอาทิตย์ สีเหลืองจะขึ้นมาก่อนนะสักพักก็ ที่เห็นหน่อๆใบเล็กๆเงี้ยคือสีม่วงนะสีม่วงสีขาวอย่างเงี้ย ม่วงขาวยังไม่ขึ้นมาจะออกมาช้าหน่อย ลุงว่ามาลงตรงนี้นะลงกระถางตรงนี้5 ปีแล้วนะ5 ปีแล้วถึงฤดูเขาออกดอกเขาก็จะออกดอกขึ้นมา แล้วถ้าเอาลงตามพื้นดินตามหญ้าตามอะไรนะสักปีกว่าๆแล้วก็เราก็ลืมเขาแล้วก็หญ้าก็ขึ้นปกคลุมอย่างเงี้ยครับก็จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนก็เขาก็หายไปแล้วก็ตายไป คือดีที่สุดคือลงในกระถางครับกระถางไว้อย่างเงี้ยกระถางไว้ ถึงจำได้ว่าเขาอยู่ตรงไหน ถ้าอย่างนั้นแล้วไม่นานครับหญ้าขึ้นปกคลุมไปหมด นะก็สวยน่ารักไปแบบหนึ่งตามร้านค้านี่สวยแพงครับแพงมากเลย เป็นหัว ขายเป็นหัวหนึ่งดอกหนึ่งเนี่ยประมาณลุงว่านะประมาณ50-60 บาทต่อหัวนะ ก็แพงนะ แต่ตอนนี้เขากำลังหุบอยู่เนาะยังไม่บานเพราะบานต้องรอให้แดดออกก่อน สักประมาณสักนั้นแหละ 2-3 ชั่วโมงเนาะ ครับ crocuses นะครับและบัวดิน ของออสเตรเลียนะครับผมมาดูกันนะ แล้วว่ามีอะไรบ้างมาดูด้วยกัน ตอนนี้ก็มีดอกไม้ อะไรก็ออกไอ้นี่มีดอกไอริชครับไอริชพันธุ์ไหนยุงก็ไม่ทราบเหมือนกันพันธุ์นี้ ขึ้นง่ายมากเลยนะกำลังบานอยู่ใน พง ใบพงหญ้าของเขา แต่ดอกเขาสวยน่ารักนะหรือว่า ไอริช พันธุ์เล็กๆกับดอกเล็กๆเท่า สองแม่มือนะดอกเล็กๆมันอยู่ในหญ้าพงหญ้าครับ นี่ตามนี้ ตอนนี้ก็ช่วงอยู่ในฤดูหน้าหนาวอยู่ครับ ตรงกลางๆนั่น หน่อยก็จะเปลี่ยนเป็นฤดูสปริงแล้ว ดอก daffodil นี่กำลังออกดอกได้ไหม daffodil ก็แสดงว่ายังอีกไม่นานประมาณปลายเดือนหน้าก็เข้าฤดูสปริงแล้วครับสปริงแล้ว ก็คือสปริงก็ช่วงฤดูใบไม้ออกดอกนั่นเอง อากาศก็กำลังอุ่นเหมือนกัน นะ เอ๊ะมาตรงนี้มา ตรงนี้คือดอกโพรเทียนะ โพรเทีย นี่กำลังออกดอกจุ่มๆเนี่ยยังไม่บานดีเท่าไหร่ รอถึงฤดู สปริงเดือนหน้าเขาก็ ออกดอกพอดี โพรเทียลุงมีเยอะครับ ตัดใส่ใจกันไว้ก็เยอะเหมือนกัน บานหน่อยนะฮะ บานจนนั่นแหละ บานจนจะแก่ไปแล้ว อันนี้ก็ ยังจูมอยู่ นี่บานครับ เดี๋ยวนะ โอ้มาตรงนี้ก็เป็น ระเบียงข้างบ้านครับ ตอนนี้ดอกไม้ก็ยังไม่ออกดอกดีเท่าไหร่หรอกก็ยังออกดอกบ้างแต่ก็ยังไม่เยอะ เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวเนาะ อากาศก็กำลังเย็นอยู่ นั่น มาฝั่งนี้ก็เป็นระเบียงข้างบ้านก็ English box ลุงก็ตัดดัดนะ ทุกปี นี่ นับต่อไปก็มีตั้งแต่ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับไม่รู้จะย้ายไปอยู่ที่ไร่ได้ป่าไม่รู้ใหญ่ใหญ่เกินไปแล้วเนี่ย English box ครับ นู่นนกกำลังให้อาหารเนี่ยให้ไปตะกี้เนี่ย <laughs> เต็มมาอีกแล้วนก มาขอแต่เช้าเลยครับ นั่นเห็นไอ้นกกันนะ นกกับตัวป่า เดินลุยกลาง ฝูงนก มีตัวหนึ่งติดโรคใช่ไหมมัน ไปละมันผ่านบินขึ้นไปละ ลุงต้องให้กินแต่เช้าเลยนั่นนะ ไม่ให้กินเขาก็มารอกันเต็มก็ให้กินกัน นะพ่อแก้ว นะ เอากินกัน ไปกินกันกินกัน ไป มาชมสวนของเราดีกว่าเนาะ มีอะไรบ้างนี่ดอก camellia ครับ camellia ใบของเขาเนี่ยเหมือนพลาสติกเลยนะ มันพลาสติกเลย ดอกแข็งใบแข็งแข็งเหมือนแข็งหนาเลย ดอกเขาก็สวยนะมี <coughs> ลุงมีเป็นร้อยๆต้นนะในสวนหลังบ้านนะเป็นร้อยๆต้นเลย มีหลายหลายพันครับพันหลายพันหลายดอกหลายสี พันเนี้ย camellia ครับ camellia จน เขาตั้งชื่อว่าที่บ้านลุงเขาเรียกว่า Camellia Cottage ครับ Cottage <laughs> คนเก่าเขาตั้งชื่อไว้ให้ครับ คนเก่าที่เขาเคย อยู่มาเมื่อก่อนครับเป็นป้าเนาะ เราก็ซื้อต่อจากป้าเขาครับนานหลายปีแล้วล่ะ10 กว่าปีแล้ว มาฝั่งนี้ก็เป็น ฝั่งระเบียงเป็นสวนหน่อย เป็นสวนย้ายใส่กระถางไว้เยอะแยะเยอะแยะเลยลุงเตรียมจะไปลงที่ไร่ครับ ที่ไร่ เป็นเหมือน นี่ก็ใช่ นะพาเลาะตามสวนหลังบ้านครับตอนนี้ อันนี้ก็โพเทียกำลัง บานออกมาแล้วสีแดงครับ จะเป็นดอกจูมอย่างนี้นะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะกว่าจะบานออกมาเนี่ยนานมากเลย เป็นที่นิยมของกินของนกชนิดหนึ่งครับนกวอโต้ ลุงก็ไม่อยากตัดมา ใส่ใจกันเยอะเท่าไหร่เพราะสงสารนกเขา ไม่มีกิน มาชม camellia ต่อ camellia นี่สีนี่ลุงต้นนี้นะลุงชอบมากที่สุดเลย คือดอกของเขานี่นะดูสิ กำลังบาน ดอกนี้ ดูสิ สวยไม่สวยนะลุงว่าลุงชอบมากเลยพันธุ์นี้ สี เกียดจ้าดิกำลังบานครับตอนนี้ ดูดิ ก็กำลังบานกันสวยไหม มีหลายพันธุ์หลายสีมาดูพันธุ์นี้ พันธุ์นี้ Camellia Desire ครับพันธุ์ Camellia Desire ยังไม่บานเลยนะเนี่ย เสียดายจังบานไม่เต็มที่ครับ เพิ่งจะเริ่มต้นครับ เป็นเดือนอลังการแน่ ต้นนี้ดิ ต้นนี้ก็ camellia พันธุ์อะไรลุงก็รู้กันนี่ครับ เวลาเขาบานเต็มที่มาเขาจะเป็นแบบนี้ ต้นสูงท่วมหัวเลย กำลังบานดอกกำลังบานอยู่ ข้างบ้านต้นนั้นสูงใหญ่เลยต้น camellia โอ้ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากครับหลังบ้านเลยแต่ยังว่างเปล่าอยู่ อยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่มัน แล้วมาดูดอก เดฟฟินี่กันเดฟฟินี่นะเดฟฟินี่เป็นดอกไม้ที่ หอมที่สุดเลยเท่าที่ลุงเคยดมดอกไม้มานะเนี่ย พันธุ์นี้นะ ดอกกระดังงาลนไฟหรือว่าดอก ไออะไรที่เมืองไทยที่หอมหอมหอมนะสู้ดอกนี้ไม่ได้เลยครับ ดอกเนี้ยดอกมะลิดอกนม อะไรนมไอ้มะลิอะไรนะต่างๆที่เมืองไทยนะ หอมที่สุดในดอกนี้คือครับเดฟฟินี่นะครับดอกเดฟฟินี่ พันธุ์นี้พันธุ์สีขาวครับหอมเย็นหอมเย็นหวานชื่นใจเลย <laughs> ถ้าเป็นดื่มได้นะแต่กลิ่นของเขานะ ครับ กำลังบานนะกำลังอลังการนะ ตัดใส่แจกันไว้ที่ห้องนะตัดใส่จัก 2-3 ดอกนะโอ้โหกลิ่นนี้ พุ่งทั่วห้องเลยครับเนี่ย นี่กำลังอลังการละ มาแล้วทีนี้มาดูสีชมพูกันมี2สีครับ แต่สีชมพูอยู่ฝั่งนี้บานใหญ่แล้วดิสีชมพู นะ กลิ่นของเขาน่าจะไม่เหมือนกัน เนี่ยจะหอมไปคนละอย่างครับคนละอย่างนะหอม นี่ ลุงเอาลงประมาณ2 ปีแล้วตัวนี้ เดฟฟินี่ครับเดฟฟินี่ หอม <coughs> ไหม เขาไม่มีอะไรแต่ฝั่งนี้ มีแต่กระถางดอกไม้ต้นไม้ลุงเอาลงกระถางเต็มเลยนะฮะรอเอาไป ค่อยๆทยอยเอาไปปลูกที่ไร่ครับ ที่ไร่ อีก2 ปีกว่าๆก็จะย้ายกันละ ไปขายที่ตรงนี้กัน เพื่อนก็มาเผานี่เผากิ่งไม้เศษไม้ลง ดอกนี้ก็ น่ารักเหมือนกัน หรือว่าดอกอะไรก็ไม่รู้กัน camellia ดู camellia ดอกนี้ดิ camellia ครับ ปีนี้ต้องตัดแล้วตัดเอาแต่ครึ่งหนึ่งเพราะดอกเขาไม่ค่อยจะออกดอก เห็นดอกนี้ ดูดิอยู่ในมือลุงดิหล่นลงพื้น นะ ข้างล่างก็เป็น ดอกเดฟฟินี่มันเดฟฟินี่ แล้วก็ชอบหล่นตามพื้นนะหล่น ลุงชอบ มาตั้งใส่แจกันไว้ก็สวยดี นะ ตรงนี้ที่ลุงเคยถ่ายรูป ลงให้ชมกัน ทาง Facebook นะมีต้นนี้ ดูดิ สวยไหม ออกดอกเป็นเดือนแล้วเนี่ยยังไม่เหี่ยวเลยขึ้นมาเรื่อยๆครับยาวขึ้นมาเรื่อยๆนี่ ดอกอ่อนครับ ไม่แข็ง สวยงามไหม ยาว เป็นเม็ดเลย ชื่ออะไรลุงก็จำไม่ได้แล้วครับตรงนี้ ลุงก็ลงตรงนี้นะ หลายปีแล้วนะลงเป็นหัวครับเป็นหัวลง ในนั้นก็เป็นเรือนเพาะชำ โดนต้นไม้โดนหักทับใส่ลง กระจกแตกไปหลายบานเหมือนกัน บานอยู่เหมือนกันแล้วเย็นนี้อีกสักพักหนึ่งก็จะเอา ต้นไม้ออกมาให้หมดครับแล้วก็จะทำเอากระจกใส่ใหม่ แตกหมดเลยดิลุงต้องเอา พลาสติกคลุมข้างบนไว้ นี่ หล่นลงมาแตกหมดเลย ต้นไม้หักครับหักใส่ ลุงกำลังจะเอา กล้วยไม้ ลงตรงนี้กำลังออกดอกพอดีกล้วยไม้นี่กำลังเป็นตั้งช่อเลย กล้วยไม้ของเมืองนอกนะครับนี่ดูตอนเขากำลังบานนี่สวยไหม กำลังบานแล้วนี่ดอกนี้ดอกสีชมพูดอกนี้ ดอกใหญ่มากเลย กำลังบานเดี๋ยวดูช่อนี้ดิ ยาวเป็นเม็ดในช่อนี้ ช่อนี้นะมีดอก20 กว่าดอกลุงนับไปแล้วเมื่อวานนี้นับไป สวยงามครับ แพงด้วยนะตลาดแพงมากเลย ดูดอกเขาดิยาวขึ้นมาเรื่อยๆดู นี่ แล้วก็ดอกรวงข้าว ยาวลงติดพื้นแล้วนะ จะย้ายออกมาได้ไงไม่รู้นะเป็นพืชที่ หักง่ายครับหักง่าย จับขึ้นมาถูกได้นะหักเลยนั่น นี่ฝั่งนี้กล้วยไม้ก็กำลังตั้งช่อขึ้นมา เตรียมเลยต้องเอาออกข้างนอกครับจะใส่กระจกไปไหม โดนไม้ทับลงมา เมื่อวานนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นกุหลาบหิน โอ้หลายอย่างครับ นี่พ่อชำลุงเอา ไฮเดรนเยียครับไฮเดรนเยียลงพ่อชำลงกำลังตั้งช่อละ ชำลงไปเอาดุงเอาปักดินลงไปเขาก็ขึ้นละไฮเดรนเยีย นะ ตรงนี้ก็เป็น กุหลาบครับลุงชำกุหลาบ ชำกุหลาบดูปีนี้ปีแรกที่ลองชำดูเนี่ยตรงนี้มีแต่กุหลาบนั่น ยังเปิดดูไม่ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ใน นี่อยู่รอสัก2 อาทิตย์ครับตอนนี้ลุงถ่ายทำตอนช่วงทำชำแล้วล่ะ ยังไม่ลงให้ชมกันรอให้เขาออกล่าก่อนเนาะค่อยเอา ลงให้ชมกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะครับ รอสักพักนะครับผม ไป โอเคนะครับลุงก็ ถ่ายทำมาชมนี้ก่อนเนาะ ดูบรรยากาศตามสวนหลังบ้านของลุงก็เป็นยังไงสวนหลังบ้านตอนเช้าๆครับ ประมาณ 8-9 โมงเช้า หนาวเย็น 4-5 องศาครับแดดกำลังออกละ กำลังออก นี่คือก็ต้นดอกบัวพระพุทธเจ้าครับหรือว่าคิงครับคิงโพรเทีย ปีนี้เขาออกดอกให้ไม่มากนะได้ลุง ตัดใส่ใจกันไว้หลายดอกแล้ว ปีนี้มีดอกจูมขึ้นมาเล็กๆเห็นไหม ดอกจูม นี่ยังไม่ใหญ่ครับยังไม่ใหญ่อีกนานเลยเป็นหลายหลายเดือน กว่าจะเป็นดอกให้ คิงโพรเทีย ไปลุงขอจบเท่านี้ก่อนนะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจลุงไว้ด้วยนะครับผมมีอะไรดีๆให้ชมเสมอนะ นี่ นกก็กลับบ้านหมดแล้ว <laughs> ให้กินอิ่มหมดแล้ว โอเคนะครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ลุงก็มาถ่ายทำให้ชมรอบที่สองนะครับเมื่อเช้านี้มาตอนเช้าไปหน่อย ดอกเขายัง ไม่บานยังจูมอยู่ตอนนี้แดดออกแล้วอากาศอุ่นแล้วครับอุ่นแล้วเขาก็ ออกดอกบานเต็มที่แล้วมาชมด้วยกันนะครับดูสิ นี่ในกระถางตรงหน้าลุงพอดีเลยดูสิเห็นไหม นี่น่ารักไหม เมื่อเช้านี้ลุงมาเช้าไปหน่อยเขายังไม่บาน ยังอากาศยังเย็น 4-5 องศาตอนนี้ประมาณ11 องศาเขาก็เริ่มบานนะถูกแดด หน่อยๆนะ นี่ เริ่มบานออกมาแล้วให้เห็นหน้าความน่ารักของเขา แล้วตรง ข้างๆที่กำลังขึ้นมานี่ก็ สีม่วงครับสีม่วงสีขาวนะจะมารอบที่สอง รอบแรกนี้สีเหลืองขึ้นมาก่อน โอเคนะครับ สวยไหม <laughs> น่ารักดีนะอยู่ในกระถางนี้ 4-5 ปีแล้วเนี่ยนานนานแล้ว นี่ ตอนเย็นๆตอนคืนเขาก็จะหุบเข้าครับตอนกลางวันแดดออกเขาก็จะบานออกมาข้างนอก ชอบอากาศเย็นหนาวดอกนี้ครับดอกบัวดินครับบัวดินเมืองนอกเนาะหรือว่า crocuses ครับดอก crocuses อยู่ในกระถางสีเนี้ยสีนี้แหละ